สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนไปฮู้จักกับปราสาทศพแล้วก็ ตานเฮือนน้อยครับผม สองประเพณีเก่าแก่ของคนล้านนาที่สะท้อนถึงความเชื่อ ความเคารพและก็ความรักที่ญาติมิตรมีต่อผู้ที่ล่วงลับไป การทำบุญถวายตานปราสาทและก็ตานเฮือนน้อยวันนี้นะครับณที่บ้านสันต้นแหน วัดทรายมูลครับหมู่ที่ 3 ตำบลแม่ข้าต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เป็นงานศพของนางไพฑูรย์ เขื่อนเพชรครับสิริอายุ 65 ปี ผู้ที่ล่วงลับไป ลูกหลานได้ประกอบพิธีกุศลและอุทิศ กุศลไปหา งานศพของชาวเหนือล้านนาในวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายน 2568 ครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจต่อเจ้าภาพแล้วก็ลูกๆที่ได้สูญเสีย บุพการีไปอย่างที่บ่มีวันกลับ
ธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ปราสาทศพในล้านนา คำว่าปราสาทศพนั้นหมายถึงเรือน พิธีที่จัดขึ้นสำหรับการปลงศพของพระภิกษุหรือเจ้านายฝ่ายเหนือ ในภาษาไทยกลางเขาอาจจะฮ้องว่าเมรุหรือว่าวิมานนะครับ แต่ชาวล้านนานั้นฮ้องว่าปราสาท เพื่อแสดงถึงความเคารพสูงสุดต่อผู้วายชน แต่เดิมปราสาทศพจะถูกสร้างขึ้นอย่างงดงามอลังการไปด้วยไม้แกะสลักวิจิตรพิสดารตระการตา ก่อนจะเผาทิ้งไปหลังงานเสร็จ แต่ในยุคสมัยใหม่ การสร้างปราสาทได้ถูกปรับเปลี่ยนให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะนักขึ้น เช่น การใช้เต็นท์หรือเก้าอี้ มาทำปราสาทแตน เพื่อมอบไว้ให้วัดโรงเรียนหรือว่าใช้สาธารณประโยชน์ของชุมชนต่อไป
ว่าตามนะครับ กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันติจะโทสัง
สันติจะโทสัง
อสันติจะโทสัง
อสันติจะโทสัง
อาติตะโทสัง
อาติตะโทสัง
ปัจจุปนะโทสัง
ปัจจุปนะโทสัง
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
สัพพังโทสัง
สัพพังโทสัง
ขมันตุโน
ขมันตุโน
กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยล่วงเกินต่อ
ได้เคยล่วงเกินต่อ
แม่ไพฑูรย์เขื่อนเพชร
แม่ไพฑูรย์เขื่อนเพชร
ด้วยกายกรรม
ด้วยกายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ทั้งในอดีตและปัจจุบัน
ทั้งในอดีตและปัจจุบัน
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
จะด้วยเจตนา
จะด้วยเจตนา
หรือไม่เจตนาก็ตาม
หรือไม่ได้เจตนาก็ตาม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออโหสิกรรมต่อ
ขออโหสิกรรมต่อ
แม่ไพฑูรย์เขื่อนเพชร
แม่ไพฑูรย์เขื่อนเพชร
ขอดวงวิญญาณของท่าน
ขอดวงวิญญาณของท่าน
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
พร้อมกันนี้
พร้อมกันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมจิตอธิษฐาน
ขอน้อมจิตอธิษฐาน
ขอให้ดวงวิญญาณของท่าน
ขอให้ดวงวิญญาณของท่าน
ได้ไปสู่สวงสวรรค์
ได้ไปสู่สวงสวรรค์
ชั้นวิมานชั้นพรหมเทพ
ชั้นวิมานชั้นพรหมเทพ
ตามที่พึงปรารถนาด้วยเถิด
ตามที่พึงปรารถนาด้วยเถิด
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ตานเฮือนน้อย บุญจากความฮักความอาลัย อีกหนึ่งพิธีกรรมที่อบอุ่นหัวใจก็คือการตานเฮือนน้อย คำว่าเฮือนน้อยก็หมายถึงบ้านหลังน้อยๆบ้านหลังเล็กๆ ส่วนตานก็แปลว่าการถวายทานแด่พระสงฆ์ รวมกันจึงมีความหมายว่าการทำบุญถวายบ้านจำลองแด่พระสงฆ์เพื่ออุทิศบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
เมจรุเกกิริสิการตเทจันทาริเกวิมาเน ทิเประเตจกาเม
บ้านหลังน้อยหลังนี้จะถูกสร้างขึ้นจากไม้หรือว่ากระดาษประดิษฐ์หรือว่าจะใส่แล้วก็ใส่เข้าของเครื่องใจจำลองบอกว่าจะเป็นเสื้อผ้ามุ้งหมอนสลีเสื่อถ้วยจานรองเท้าหรือแม้แต่อาหารที่ผู้ตายที่ชอบกินในเมื่อชีวิตยังมีอยู่
ปัสสนาสังเคปัสสนาพุทเทสักรวาธัมเมสักรวาสังเคสักรวาอิโตตานะโตยาวะปรัมปราอิมาสมิงสุจักวาเรสุเทวตายังมุนิรวัจนังสาธโวโนสุนันตุ
บ้านหลังน้อยนะครับจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะตานไปหาผู้ที่ล่วงลับไปนะครับ เพราะชาวล้านนาเชื่อว่าเมื่อคนเฮาตายไปแล้วอาจจะตกทุกข์ได้ยากในโลกหน้า ญาติพี่น้องจึงสร้างบุญด้วยความฮักส่งต่อความอบอุ่นไปสู่ผู้ที่เขาคิดถึง เครื่องใช้ทั้งหมดนะครับต้องเป็นของใหม่เพราะว่าเป็นการส่งสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ล่วงลับไปเพื่อใช้ในภพภูมิในภายภาคหน้าตามความเชื่อของชาวล้านนา สุดท้ายแล้วบอกว่าปราสาทจะงามเท่าใด บอกว่าเฮือนน้อยจะอ่อนช้อยเพียงไหน สังขารก็ต้องเสื่อมไปตามกาล ความตายเป็นของแน่นอนเป็นธรรมดาของชีวิตที่บ่มีคนใดหนีพ้นนะครับ สิ่งเดียวคือที่ติดตามเราไปได้ก็คือบุญกุศลที่เราได้ทำไว้ จึงขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมันพิจารณาถึงความบ่เที่ยง เห็นถึงความทุกข์และความบ่มีตัวตนในสังขาร แล้วหมู่เฮาจึงจะต้องช่วยกันเร่งสร้างคุณงามความดี เกื้อกูลเพื่อนมนุษย์และก็สรรพสัตว์ให้ได้พบกับความสงบเย็นทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าตวย สวัสดีครับ